มัสมั่น แกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อน แรง
ภูมิพ่อ เชื่อมโยงรากเหง้าแห่งอดีตสู่ปัจจุบัน ผ่านเมนูพิเศษ แกงมัสมั่นมันนก พืชคืนถิ่น จากดินสู่ใจ คืนคุณค่าท้องถิ่นสู่สำรับไทย แกงมัสมั่น อาหารไทยที่อยู่คู่คนไทยและคนสุโขทัยมาอย่างยาวนาน โดดเด่นด้วยรสชาติอันเข้มข้น และกลิ่นเครื่องเทศอันหอมกรุ่น มีการกล่าวถึงกาพย์เห่เรือชมเครื่องคาวหวาน พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2 ว่า มัสมั่นแกงแก้วตา หอมยี่หร่ารสร้อนแรง ชายใดได้กลืนแกง แรงอยากให้ใฝ่ฝันหา ต่อไปเรามาดูวัตถุดิบที่ใช้ในการปรุงแกงมัสมั่นมันนกกันค่ะ วัตถุดิบหลักของเราหรือหนึ่งในหัวใจสำคัญของแกงมัสมั่นก็คือมันนั่นเองค่ะ ที่จะช่วยเสริมรสชาติของแกงให้มีรสชาติกลมกล่อมและละมุนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปจะเป็นเครื่องเทศคั่วและพริกแกงค่ะ เนื้อไก่ หัวน้ำกะทิ และเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำปลา น้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บ ถั่วลิสง หอมหัวใหญ่และเกลือค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้ว ร้านภูมิพ่อขอนำทุกท่านเข้าสู่ขั้นตอนในการปรุงแกงมัสมั่นมันนกกันค่ะ ขั้นตอนแรกจะเป็นการจัดทำเครื่องพริกแกงมัสมั่นค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการโขลกพริก ตะไคร้ ผิวมะกรูด ข่าแก่และเกลือเข้าด้วยกันก่อนค่ะ จากนั้นทำการใส่เม็ดผักชี เม็ดยี่หร่า และกระเทียม โขลกให้เข้ากันอีกรอบค่ะ เมื่อโขลกพอได้หยาบๆแล้ว หลังจากนั้นจึงนำพริกไทยขาวคั่วป่น ลูกกระวานและอบเชยใส่ตามลงไปค่ะ จากนั้นทำการโขลกอีกรอบ ใส่หอมหัวใหญ่และกะปิลงไปปิดท้าย ทำการโขลกส่วนผสมทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นนำไปตักใส่ถ้วยแล้วเป็นอันเสร็จค่ะ เมื่อได้พริกแกงสำหรับทำแกงมัสมั่นมันนกกันแล้ว เรามาเริ่มจากการตั้งหม้อและเปิดไฟด้วยไฟระดับกลางกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการใส่หัวกะทิลงไปและเคี่ยวจนกว่าจะแตกมันค่ะ เมื่อเคี่ยวจนแตกมันแล้ว เราจะทำการใส่เครื่องแกงที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ จากนั้นทำการเคี่ยวอีกรอบจนกว่าเครื่องแกงจะส่งกลิ่นหอมค่ะ เมื่อเริ่มได้กลิ่นหอมของเครื่องแกงแล้ว เราจะทำการใส่เครื่องเทศที่ผ่านการคั่วแล้วลงไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นใบกระวาน ลูกกระวาน ป๋วยกั๊ก หรืออบเชยค่ะ จากนั้นทำการใส่น้ำตาลปี๊บลงไปและเคี่ยวประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เมื่อเคี่ยวจนได้ที่แล้ว จากนั้นทำการปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่และไก่ลงไป จากนั้นทำการเคี่ยวจนกว่าเนื้อไก่จะสุกค่ะ เมื่อเคี่ยวไก่จนสุกแล้ว จะทำการใส่ถั่วลิสงคั่ว และหางกะทิตามลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยมันนกต้มสุกที่เราเตรียมไว้ค่ะ ทำการปรุงรสอีกรอบด้วยน้ำปลาและเกลือค่ะ จากนั้นทำการเคี่ยวแกงจนน้ำแกงมัสมั่นซึมเข้าเนื้อมันนกค่ะ แกงมัสมั่นมันนก ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเป็นอย่างมากค่ะ เนื้อมันนกจะช่วยให้น้ำแกงเข้มข้น รสชาติกลมกล่อม เนื้อมันเหนียวหนึบชวนให้หลงไหลไม่รู้ลืมเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดได้ลิ้มรสแล้ว จะรู้ว่า แกงมัสมั่นมันนก ไม่ใช่เพียงอาหาร หากแต่เป็นสะพานเชื่อมรสชาติ และวัฒนธรรม จากอดีตสู่ปัจจุบัน ให้คุณได้สัมผัสรากเหง้าของสุโขทัย ผ่านสำรับอันวิจิตรนี้ ร้านภูมิพ่อ Coffee Restaurant ขอขอบคุณค่ะ